เดี๋ยวสกัดจากไหนนะ
เข้าแล้วนี้ละคอนกับไข่ไข่เค็ม
ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายยูทูบเบอร์โอ้ เออเข้าไปยังไงเนี่ย
เดี๋ยวมึง
เออ
คอนนะคอน
ใจเย็นๆมึงใจเย็นๆเจ้าเอาค้อนมาฮุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมันพืชมาใส่เอาถือถือไว้เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวก็เอาน้ำพืชมาใส่ ถ่ายมันด้วย
เยอะกันไปกันมาอยู่นี่
โอ๊ยกูตะดิตูนแน่เนาะ
แล้วโอ้ยกระดือวะ
กระแหง ขณะนี้เรากำลังช่วย หมาหนึ่งตัว <laughs> ดื้อจัง บ่ว่าเจ้าของนี้ตัวใหญ่
มาจะคล้องตัวน้อยเนี่ย เออ เข้าแล้วมันออกมาได้มันเอา ท่านเข้าไปหามา โอ้ย
บ่ต้องยานเดี๋ยวกระซอยได้ ใส่ไหนใส่อันนี้เหรอใส่อิฐเหรอ
เข้าไปได้ยังไงเนี่ยเออเข้าไปยังไงเออ เออเข้าไปได้
จะคล้องหมาสิเนาะ
ยกยกให้มันพ้นนี่เอา เอาเดี๋ยวลง
ไปคอยยกคอยยก
เดี๋ยวลง ยูทูบ เลยวันนี้ดังเลย ดันขึ้น ดันขึ้น
หมาหมอเม
เออดันขึ้น
<laughs>
ดันขึ้นลูก
เออ
เดี๋ยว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 ใกล้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ใส่ฝั่งนี้หน่อยพี่ให้มันให้มันเลื่อนลง ใส่ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เออใส่ข้างล่างด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะออกแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย อ้วนเยอะตรงนั้นอ้วน
จะให้มันแห้งจะให้มันแห้งเออ
เอากินกินเดี๋ยวกิน บักอันนี้
บักหน้าเล่มนี่กะ
ถ่ายบัก ถ่ายบักหน้าแหลมด้วย
สู้มาซอยกันบ่ฮะ
มาเลย โอ้ยหมาติดคอดิติดกู้ภัยเอาเอาถ่ายถ่ายเอาใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> ค่อยๆ
ลูกคู่มันแน่
เอาใกล้ใกล้แล้ว เอานิดเดียวลูกนิดเดียวลูก
โอ้ยยากตัวถูกเพี่ยพยายามก็ออกได้
เอาใกล้แล้วลูกเนี่ย
เออเออเออสิออกได้แล้วก็นะเออเออเอาเมนกยกเมนกยก
ใกล้แล้วใกล้แล้วเมื่อกี้ใกล้แล้วเออ
เออเอาเอาลุบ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 หัวลุบหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยว
เต่าติดแล้ว
เอาดึงดึงดึง ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งใส่น้ำมันหมูอีกก่อน เอาดึงดึงน้ำเมย์ดึง
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าได้ต้องออกได้ เดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำมันพืชเดี๋ยวน้ำเมย์ดึงไว้เด้อมันจะออกแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงไม่ได้ค่อยสกัด
ขาอันนี้มันเข้าช่องลม
อ่ะ เอาน้ำเมย์ดึง
เข้าช่องลม
ดึงดึงออกแล้วนี่ดึงดึง
ที่ไปได้รูปอีกใช่ป่ะ
จังหวะห้วยหุบพะเนาะ
เอาดึงดึงอีกหน่อยนึงจะ
เอา
อย่าดิ้นดูดิ้น
อย่าดิ้นลูก ฮะ
เอาข้ามันไปได้
นี่นี่เรางูออกแล้วงูออกไปแล้ว
โอ้ยเนาะ
งูออกไปแล้ว
ค่อยๆค่อยๆ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
บ่เอาอันแชมพูเอาอย่างบ่ เอาที่ใช้แล้ว
ได้แล้ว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 
ดึงแม่นะแม่ดึงแม่ เออ
ลูกใครละ
เอ้ยเนาะ
อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง เอาได้แล้วอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ว่าให้ถูกพะเนา
อีกนิดนึงจ่อแล้วจ่อ อ่ะอ่ะนิดนึง เอาเอาดึงดึงดึง
อย่าฮึดอย่าฮึดสิดึงดึงแม่ดึง เดี๋ยว
เออแล้ว
กูเซฟฝั่งละซอยนะ
ก็ได้ก็ทุบนี่ก็ได้ทุบนี่ก็ได้เนี่ย อ่าทุบนี่ก็ได้น้องเมย์ อีกนิดนึงเนี่ยจะได้แล้วนี่ได้แล้วนี่
ตามันแดงหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันเข้ามาก่อน
ตามันแดง
แม่เมย์ดันเข้ามาก่อน
เจ็บโอ้มันเจ็บ
ดันเข้ามาดันเข้ามาขึ้น อ่าโอเคโอเคทุบข้าง ทุบข้างเลยทุบข้างเลย
ก่อนดีกว่า
ทุบนี่ทุบนี่ สกัดตรงนี้สกัดข้างนี่ค่ะ สกัดข้างถ่ายยัง ถ่ายสกัดข้างสกัดข้าง
หุบออกเลยแม่เมซ่องหนึ่งพะนะ
เออสกัดไปเลยข้างเออเนี่ยแหละ
เออ เออบ่ต้องย้ายมันอันนี้
อีกอันนึงอ่ะ ข้างนึงได้แล้วเออ เอาตรงหัวเนี่ยนะเมย์ตรงหัว
หุบออกเลย
เอาตรงข้างนี่ตรงข้างนี่
คันหุบนะมันออกแล้วปะเนี่ย
เออโอเค
เออ
เออ
เอาไปเอาไปลูกละ
เอาเอาเอา ตรงนี้ตรงนี้นิดนึง เอาไป เอาตรงนี้นิดนึงนะเมย์ตรงนี้
เถอะหุบแม่ฮะนะ เนี่ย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 
ตรงนี้นี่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  คือกันคือกัน นี่นี่นี่
ทางเถิงทางเถิงทางเถิง เออ
โอ้
อุ้ย
ถ่ายมันช่างมันช่างมัน
โอ้ยมันยักออกไปบ้าน
ให้สั่งมาต้มให้ลูกใหญ่
บอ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 โอ้โห
บ่เป็นยังมัน โอเคโอเคสำเร็จ
มันยกออกไปบ้านมัน
มันเห็นเจ้าของมันแลน
เอาไปสำเร็จแล้วโอ้